بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كيف حالكم أيها المشاهدين والمشاهدات ครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก็เป็นด้วยความเมตตาของอัลเลาะห์นะครับแล้วก็ เข้ามาสู่ EP ที่3นะครับก็เป็นไงครับผู้รับชมทุกท่าน หวังว่าทุกท่านคงจะ สบายดีนะครับเป็นไงครับได้ ดูกันหรือยังครับ EP ที่1กับ EP ที่2นะครับตอนนี้ นะครับ EP ที่3เราก็จะมาต่อกันนะครับกับ EP 1 EP 2นะครับ ก็ขอทบทวนที่ผ่านมาก่อนนะครับ EP ที่1นะครับ เราก็ได้เรียนรู้กันในส่วนของ คำสรรพนามบุรุษที่1นะครับในประโยคที่ได้ยกตัวอย่างนะครับส่วน EP ที่2นะครับก็เป็นคำสรรพนามบุรุษที่2นะครับกับประโยค ที่ได้ยกตัวอย่างไปนะครับส่วนวันนี้นะครับ EP ที่3เราก็จะมาเข้าสู่ คำสรรพนามบุรุษที่3นะครับในรูปแบบประโยครูปแบบเดิมนะครับเพื่อที่จะเราสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ เข้ามาเลยครับ นะรูปแบบประโยคก็เช่นเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนคำศัพท์บางคำไปนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เรานั้นได้ ฝึกใช้คำศัพท์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ ส่วนคำกริยานั้นก็เป็นคำเดิมอยู่นะครับเพื่อที่จะให้เรานั้นได้เห็น ความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือคำว่า ซาฮาบานะครับซึ่งมีความหมายว่า ไปนะครับวันนี้คำสรรพนาม บุรุษที่3นะครับก็คือคำว่า ฮุวา นะครับฮุวา ซึ่งก็มีความหมายว่าเขานะครับตาม สีเฉดสีเลยนะ ฮุวาก็คือเขาผู้ชายนะครับซาฮาบาก็คือไป อิลายัง อัลมัตอัมนะครับวันนี้คำใหม่นะครับอัลมัตอัม อิลัลมัตอามีนะครับเขาผู้ชายไปยังโรงอาหารนะครับ ฮุวะซะฮาบะอิลัลมัตอามี นะครับ โอเคครับมาดู ก็จะเป็นอีกเพศหนึ่งนะครับนั่นคือเพศ หญิงนั่นเองครับใช้คำว่า ฮิยานะครับ ฮิยา นะส่วนคำกริยานะที่ สอดคล้องกันก็คือคำว่ากาตาบัตนะครับกาตาบัต สังเกตนะครับว่าเพศหญิงเพศชายจะต่างกันตรงที่เพศชายเนี่ยจะไม่มี ตัวตาสุกูลนะครับแต่เพศหญิงจะมีตัวตาสุกูลอยู่นะครับนั่นคืออ่านว่า กาตาบัตนะครับมีตาตายนะครับกาตาบัต นะเพศหญิงนะครับ ฮิยาจะต้องมี ตาสุกูลนะครับหรือว่าตาตายนะครับที่เราเรียกกันนะครับ ฮิยากาตาบัตอาลากุรซีอันนี้ก็คือคำใหม่เหมือนกันอาลาบนนะครับแปลว่าบน นะครับ บนนะครับ หล่อนผู้หญิงหล่อนคือบุรุษที่สามใช่ไหมฮะเขียนคือกาตาบัต บนอาลา เก้าอี้ก็คือกุรซีนะคือคำใหม่นะครับวันนี้ครับ ได้มา 2-3 คำเลยนะกุรซีคำเดิมๆแล้วก็ฝึกใช้นะครับจะได้ไม่ลืมนะ ฮิยากาตาบัตอาลากุรซี หล่อนเขียน บนเก้าอี้นะนั่งเขียนอยู่บนเก้าอี้นั่นเองนะครับ เขียนบนเก้าอี้นะครับ ฮิยากาตาบัตนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะว่า ต้อง สอดคล้องกันนะระหว่างคำกริยากับประธานนะครับ ฮิยา ก็ต้องเป็นกาตาบัตนะครับตัว ตาสุกูลเนี่ยเพิ่มมานะครับส่วนเพศชายเนี่ย นะครับก็ไม่มี อะไรเพิ่มมาเป็นคำเดิมๆเนี่ยก็คือคำว่ากาตาบาซึ่ง มีความหมายว่าเขียนนะครับผม โอเคครับต่อมาเลยนะฮะ นะครับคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่เราจะมาถอดจากประโยคเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีคำว่า ฮุวานะครับซึ่งแปลว่าเขา ซาฮาบาคือไปนะครับเป็นการทบทวนนะครับแล้วก็อียานะครับก็แปลว่าหล่อนผู้หญิงนะครับบทที่3แล้วก็มัตอัมนะครับโรงอาหารอีลา ไปยังอาลา บนอัลกุรซีเก้าอี้กาตาบาก็แปลว่าเขียนนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ซาฮาบาเนี่ยนะครับคำว่าซาฮาบาเนี่ย นะครับเดิมๆของมันก็ ไม่มีอะไรนะถ้าใช้กับฮูวาเนี่ย ก็เดิมๆเลยนะครับแต่ถ้าใช้กับฮียาขึ้นมาแล้วก็ นะครับต้องมี ตัวตาแล้วก็มีสุกูลนะครับ แต่ถ้าใช้กับฮูวาเนี่ยนะครับก็ไม่มี อะไรเพิ่มมาเลยนะครับแต่ถ้าใช้กับฮียาปุ๊บ ก็ต้องมีตาสุกูลเนี่ย มาต่อท้ายนะครับมาต่อท้ายติดนะเขียนติดเลยนะ เขียนติดกันนะครับ นี่ก็คือ นะครับ เรื่องสำคัญที่ในวันนี้นะเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะ ฮะหลักภาษานะครับในวันนี้ นะครับมาดูกันนะครับความแตกต่างนะครับ นี่นะครับเขาผู้ชายนะ กับหล่อนผู้หญิงนะครับแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้วครับในส่วนของคำสรรพนาม ฮูวาก็คือเขายาก็คือ หล่อนผู้หญิงนะส่วนคำกริยานะครับ ก็ต้องแตกต่างกันเหมือนกันเพราะว่า เมื่อคำสรรพนามเปลี่ยนนะครับคำกริยาที่จะต้องให้มันสอดคล้องกันก็ต้องเปลี่ยนตามนะเหมือนกับฮูวาเนี่ย ก็ต้องเป็นซาฮาบานะครับเฉยๆแต่ถ้าเป็นฮิยาปุ๊บก็ต้องมีตาคมเพิ่มเข้ามานะตาสกูลนะครับ ตาที่มีสัญลักษณ์กลมๆแบบนี้นะครับเครื่องหมายตายเนี่ยนะครับ เพิ่มมานะเขียนติดกันแบบนี้นะครับ ส่วนนะครับ ในส่วนของประโยค เสริมนะครับ ตัวที่ เพิ่มมาเนี่ยนะครับคือคำว่าอาลาที่เปลี่ยนไปนะครับ มันก็จัดอยู่ใน ฮูรุฟจัดเหมือนกันนะครับฉะนั้นท้ายคำมันก็จะเป็นเหมือนเดิมก็คือ เป็นสุกูลนะครับตัวอักษรสุดท้ายก็จะเป็นสุกูลนะครับ อีลาก็เช่นเดียวกันนะครับไม่เป็น คำเดิมนะที่มาทบทวนนะพวกเรานะครับเพราะว่าคำว่ายังเนี่ยอย่าลืมนะมันแปลว่ายังนะฮะ ส่วนอาลาก็แปลว่าบนนะครับข้างบนนะครับ บนเก้าอี้กุรซีเก้าอี้มัตตามโรงอาหาร นะครับ นี่ก็คือ เนื้อหาสาระสำคัญนะครับที่จะมานำเสนอให้กับพี่น้องนะผู้ที่สนใจภาษาอาหรับนะครับ ถ้าว่าเราใช้คำกริยากับคำ สรรพนามเนี่ยได้ถูกต้องนะครับก็สามารถที่จะเรา พูดได้อย่าง มีความเป็นมืออาชีพนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเรา ใช้คำกริยาไม่ตรงกับคำสรรพนามหรือว่าเพศของประธานเนี่ยนะครับก็ทำให้ เราเนี่ยดูไม่นำหลักภาษาเนี่ยนะครับมาประยุกต์ใช้ใน ประโยคที่เราพูดนะครับฉะนั้นเนี่ยเรามาฝึกนะครับด้วย การชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ลองนำไปฝึก นะครับในการผัน นะในคำกริยากับคำสรรพนามที่ ใช้กันบ่อยนะครับส่วนมากจะใช้กันนะครับนั่นก็คือ บทที่1 2แล้วก็3นะครับ จะมีจำนวนทวิพจน์เนี่ยนะครับก็ขอไม่นำเสนอแล้วกันนะครับเพราะจะ ทำให้เนื้อหาเนี่ยมีมากจนเกินไปนะครับเราจะนำเสนอในส่วนของ เนื้อหาที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงแล้วก็ มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญนะครับเราจะ มีทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับถ้ามีน้องท่านใดเนี่ยอยากจะให้ผมเพิ่มเติมอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอก ไว้นะครับในโพสต์คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ไว้แค่นี้นะครับก็ต้องชุกรอน อาลามุชาฮาดะติคุมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับดูอาผมด้วยนะวันนี้ก็อย่าลืม นะครับอ่านดูอาก่อนนอนแล้วก็อย่าลืมสุเราะห์อัลมุลกันด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ